อันนี้นัดปิด i-Stop อีกหนึ่งคันนะครับผม i-Stop i Eloop นะ ก็ เป็นลูกค้าที่ได้นัดกันไว้วันนี้วันที่ 8 นะครับผม 8 เมษายนก็มีนัดไว้ คันหนึ่งอันนี้ช่วงเวลาเที่ยง 53 นะครับ ก็นี่ มีไฟ i Eloop โชว์แล้วก็ i-Stop กระพริบนะครับ อันนี้อยู่ที่ช่วง 70,000 โล แล้วก็ ถ้าหาก พอดีผมมีลูกค้าที่โทรมาจากในโซนของกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลด้วยนะครับ จริงๆ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะในการปิดระบบ i-Stop i Eloop นะครับ ก็ สามารถเข้าใช้บริการได้ที่ร้านบางใหญ่ออโต้คาร์นะครับ อยู่แถวเซ็นทรัลเวสเกตนะ ก็เป็นร้านอาของผมเอง ก็สามารถเข้าใช้บริการตรงนั้นได้เลยนะครับ ผมก็เดี๋ยว เฮียจะเป็นคนดูจัดการให้เองนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไป ทำการปิดกันเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้จัดการตัว capa เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือขั้นตอนต่อไปก็จะปิดในตัวของระบบของi-Stop i Eloop ที่ตัว ECU รถนะครับ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราเสร็จแล้วนะ ก็ เดี๋ยวเราจะมา test กันแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมก็คือเราปิดไปแล้วนะ ตัว โค้ด P1794 นะครับ ตอนนี้ก็เหลือโค้ดอยู่เป็นปกติ โอเค ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เฮียจะได้ลองไปเช็คดูนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถกันเลย โอเคครับ ชัวร์ๆนะ ตอนนี้ไฟ i Eloop ไม่โชว์แล้ว ก็เดี๋ยวเรามาดูในตัวโปรแกรมกันนะครับ i-Stop ถูกปิดหมดแล้วนะครับ รอบเครื่องยนต์ทำงานปกตินะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปลองรถกันนะครับผม เอานะฮะ ก็ตอนนี้เราปิดเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยว เฮียจะไปลองรถนะครับ โอเคครับผม ก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้รถวิ่งดีขึ้นมากเลยนะครับ เคสนี้ก็เป็นเบนซินนะ แต่ว่าไม่แค่ 70,000 กว่าโลเองนะครับ ผมก็เท่าที่เห็นแต่ว่า ตัวคาปาก็เสีย แต่หลายคนก็จะถามถึงสาเหตุนะครับว่า บางคนไม่น้อย บางคนไม่เยอะทำไมถึงเสียนะครับ อย่างเคสนี้ที่ผมได้สอบถามหรือพูดคุยกับลูกค้านะ ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้เลย จริงๆไม่ใช้เลยก็ว่าได้ ก็คือจะปิดการทำงานของระบบ i-Stop ตลอดนะครับ ก็เลย ทำให้ตัวคาปาเสียอย่างที่เห็นนะครับ อาจจะเสีย ทั้งที่เลขไมล์ยังน้อยอยู่ แต่เสียแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ ก็เหมือนเดิมครับ นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ผมก็สามารถปิดทิ้งไว้ได้เลย แล้วก็เฮียยังขอย้ำเหมือนเดิมนะครับ ยังมีลูกค้าที่อาจจะติดต่อมาบ้าง พูดคุยหรือว่าปรึกษาได้เสมอนะครับ ก็มีทั้ง ที่กรุงเทพแล้วก็เขตปริมณฑลนะ ก็ หากใครต้องการใช้บริการจริงๆ ก็สามารถเข้าใช้บริการที่ร้านบางใหญ่ออโต้คาร์ได้นะครับ ผมก็อยู่ที่แถวเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ก็สามารถเข้าใช้บริการได้เลย หรือหากใครอยากโทรสอบถามก่อนก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 095-605-6038 นะครับ ผมก็เป็นร้านเฮียใหญ่ยางยนต์สุรินทร์นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับผมดูแลทุกคันนะครับ ขอบคุณครับ ผมว่ารถวิ่งดีขึ้นมากเลย หากใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับผมฝากร้านด้วยครับเฮียใหญ่ยางยนต์สุรินทร์ครับ นะครับ ประสบการณ์ปิดมามากกว่า 8 คันนะฮะจากกรุงเทพนครราชสีมาสุรินทร์นะครับ